เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม GTAV Online กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมา review รถนะครับ คือที่ผมเล็งๆไว้นะ ก็จะเป็นไอ้เต้าคันสีแดงนี้นะครับ แล้วก็สีเขียวนู้นนะครับ แล้วก็สีขาวอันนี้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะ review คันไหนนะในคลิปนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาดูแล้วคงรู้แล้วแหละว่าผม review คันไหนนะครับ ก็เอาจริงๆผมเพิ่งจะรู้นะว่าการมาซื้อรถที่นี่เนี่ยมันสามารถทำได้นะครับ เมื่อก่อนมันทำไม่ได้ไง แล้วแบบผมหยุดเล่นไปตั้งแบบสองอาทิตย์ เอ้ย สองปีสองอาทิตย์เลยวะ <laughs> ก็คือหยุดเล่นไปสองปีกว่าๆได้เลยนะครับ มันมีอัปเดตมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าคันนี้ผมว่ามันเหมือน บี เอ็ม ดีนะ ค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวอาจจะเป็นคันนี้ก็ได้นะ แล้วก็เพิ่งรู้ด้วยนะครับ ว่ามันสามารถที่จะ test drive ได้นะครับ นี่นะครับ เรากด test drive เลยนะครับ เขาก็จะมีเวลาจำกัดให้เราประมาณห้านาทีนะครับ ให้เราลองขับเล่นดูนะครับ ก็จะได้รู้ก่อนคร่าวๆว่ามันดีหรือเปล่านะครับ เอ้ยแต่คันนี้ถือว่าขับดีเลยนะครับ เออใช้ได้ ก็โอเค เราก็ถ้าลองแค่นี้ก็กด F ค้างนะครับ แล้วก็วนกลับไป คืนเขานะครับ โอเค อ้าว ผมนึกว่ามันจะพาเรากลับไปด้วย มันเอาไปแต่รถนะครับ ลุงนี้ขับกลับเดี๋ยวอาจจะได้ไม่ต้องวิ่งนะครับ เดี๋ยว จะตัดไปเจอกันตอนอยู่ที่อู่แล้วแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็วิ่งกลับมาถึงแล้วนะครับ ผมก็ตัดสินใจแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมา review รถคันนี้แล้วกันนะครับ มันชื่อรถชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะ ราคาหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น ใช่ไหมห้าพันไม่ใช่ ออกถูกแล้วหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นนะครับ แพงเหมือนกันนะ ไปซื้อ เอ่อเอาไปเก็บไว้ที่โอ้แล้วอันไหนมันว่างบ้างวะเนี่ย เอ่อ คือรถมันเยอะนะครับ แล้วผมไม่ได้เล่นนานนะ ก็เลยจำไม่ได้ว่าอู่ไหนมันว่างบ้างนะครับ อาเขตน่าจะว่างอันหนึ่งนะครับ หรือว่ามันจะขึ้นเฉพาะไอ้นี่อย่างเดียว โอเค เขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งรถไปที่อู่นะครับ อ่ะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยว ไปเอารถกันนะครับ จริงๆโทรเรียกก็ได้นะ แต่แบบผมอยากคุยกับเพื่อนๆไง เพราะว่าแบบมันมีอะไรอัปเดตมาเยอะแล้วแบบผมแบบไม่ได้ตามข่าวมานานนะครับ ก็มีอะไรที่อยากจะบอกผมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ช่วงวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นวันอัปเดตนะครับ ประจำสัปดาห์เนาะ แล้วก็พวก ศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นพวก Time Trial นะครับ ของแบบรถมอไซค์กับเอ่อ อ่า อาร์ ซี Bandito นะครับแม่งติดอยู่ที่ปากนะ <laughs> พูดไม่ออก โอเคเมื่อกี้ ผมเอาไว้ที่ไหนวะเอาไว้ที่อาร์เคดนี่หว่าแม่งมั่วไปเรื่อยเลยเนี่ยตอนเนี้ย หลอนอะไรก็ไม่รู้ อ้าวอ้าวอ้าว โอเคมามาถึงที่อู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปแต่งกันนะครับ หวังว่าจะเอาลายออกได้นะ ผมว่าคันนี้มัน รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยนะที่มันแบบดูแบบดูสวยอะ ดูหรูด้วยนะครับ แล้วก็อัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะนี่ขนาดเดิมๆโอเคอะผมชอบเลยนะครับ การควบคุมก็น่าจะไม่ยากมากนะสำหรับรถคันนี้ มามาแต่งรถกันนะครับ เกาะก็ใส่ไปเลยนะครับหนึ่งร้อย
I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay?
เบรกก็ใส่ไปนะครับจัดเต็ม bumper มาดู bumper หน้ากันนะครับมีสิบสามแบบ สิบสองแบบแหละมีแบบธรรมดาด้วยอันหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นสี secondary นะครับแล้วก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ อืม อ่ะอันนี้จะเป็นสีสีแรกเลยนะครับ primary อ่ะถ้าผมไปกดใส่ไป
You got great taste.
แล้ว แม่งเลยกดผิด นะครับอันนี้เป็น secondary นะครับเหมือนกันนี้เป็น spoiler เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็น อ่าสีคาร์บอน หลอนอะไรเนาะอันนี้พูดผิดพูดถูกไปหมด นะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ชอบนะครับว่าชอบอันไหน อ่ะแต่ผมว่าคาร์บอนอันนี้สวยมันดูแบบดูเติมจากชุดแต่งข้างบนตรงนี้มาดีนะครับ ดูหรูดิ อันนี้ก็ ไม่ค่อยสวยเลยหรือเปล่าอ่ะใส่นี้ไปแล้วกันนะเป็นคาร์บอนไป
Looking sharp.
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อบอกนะครับอืม เอาที่มันดูแบบหรูๆหน่อยแล้วก็สปอร์ตสปอร์ตหน่อยดีกว่าอ่ะอันนี้ ไป คาร์บอน bucket roll bar เออแต่ใส่กับสีอื่นก็สวยเหมือนกันนะ อ่ะโอเค เอาเป็น Forest White นี่แล้วกันนะครับ Forest อะไรวะ Forest นะครับ Forest เฉย มาเป็นเกมสู้คนป่าเลยนะครับ <laughs> หลอนไปเรื่อยอ่ะวันนี้ พูดอะไรก็ไม่รู้ เอาอันเดียวก็พอนะครับ เป็นครีบฉลามแล้วกันนะ ก็จะมีเป็นดูโอนะครับ ผมว่าอันเดียวก็พอนะครับ สองอันก็ไม่ได้ใช้นะครับ หลังคาก็เอาเป็นเดิมๆดีกว่านะ สเกิร์ตนะครับ สเกิร์ต สเกิร์ต เอาแบบเรียบๆแล้วกันนะ ไม่ต้องแบบเน้นอะไรมาก นี่แล้วกัน ไป
That's a beauty right there.
แต่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะ เพราะอันนี้มันก็สวยอยู่แล้ว เอาออกเลย ใส่สต็อกไป เปลืองตังค์จัดๆ อ่ะ สปอยเลอร์นะครับ มีอะไรบ้างเนาะ เอาเป็น มันไม่ค่อยมีอันที่แบบไอ้นี่เลยอะ อ่ะ ใส่นี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่ะ ที่บังแสงเหรอ <laughs> ใส่มันก็จะเป็นซิ่งๆหน่อยนะครับ ลองใส่ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมใส่นี้ไป เบื่อค่อยมาเอาออกนะครับ โหลดซะหน่อยนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับ อ่ะ เทอร์โบครับ ใส่เข้าไป
Can't go wrong with a little extra under the hood.
อ่า โอเค ตัวนี้เปลี่ยนเป็นคาร์บอนเลยครับ ข้างหน้านี่แทบจะคาร์บอนหมดแล้ว ล้อแม็กนะครับ มาเลือกล้อแม็กกันดีกว่า เอาเป็นแบบ ลองดูแบบ street หน่อย แต่จริงๆคันนี้มันต้องเอาเป็นแบบ high-end หรือเปล่าวะ รถมันดูแบบค่อนข้างหรูไง ลองไปดู high-end ดีกว่า high-end แต่ว่าจะเอาเป็นสีโครมนะครับ จะได้แบบเงาเงา ไม่ค่อยมีแบบโดดเด่นอะที่รู้สึกใส่แล้วมันโดดเด่น อ่ะ อันนี้แล้วกัน โอ้เจ็ดหมื่นแพงเหมือนกันนะ ช่วงนี้เงินจะหมดแล้วไง ไม่ใช่อะไร <laughs> ใส่ไปกันกระสุนนะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่ นี่ อันนี้กันกระสุนนะครับ
Man, you mean business.
แล้วก็ลายล้อ ผมเห็นมันจะมีคันไหนไม่รู้ที่มันจะมีลายหลายๆลายเลยนะครับ อันนั้น แต่ว่าผมเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ชอบลายที่ล้ออะไรมากไง หมดหรือยัง อ่ะ กระจกนะครับ เอาเป็นกระจกใสดีกว่า ใสใสกระจกใสไปนะครับ โอเค เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรถกันดีกว่าว่าหลังแต่งมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้รู้สึกว่าน่าจะนานเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้มันกระชับกระชับหน่อยนะครับ เฮ้ย ใช้ได้ เจ๋งเลยคันนี้ แต่รู้สึกเวลาเข้าโค้งเสร็จมันออกตัวช้ายังไงก็ไม่รู้นะหรือผมคิดไปเองวะ หรือรถมันช้าอยู่แล้ววะ โอ๊ย ตายไปแล้วกันไอเวนขับรถอย่างนี้ <laughs> จริงๆเราเป็นคนผิดนะครับ <laughs> ไม่ใช่เราดิผมอะ <laughs> แต่ผมว่าขับดีเลยนะครับแนะนำแนะนำใช้ได้เลยนะใครตังเหลือๆมองหารถใหม่อยู่ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ ผมว่ามันขับสนุกดีนะครับแล้วก็ มันดูสวยด้วยนะครับ โอเคเลยอ่ะเข้าโค้งอะไรเงี้ยการควบคุมใช้ได้นะครับ เจ๋งๆคุ้มถือว่าคุ้มราคานะครับ ตอนแรกผมมีตังค์อยู่เท่าไหร่สามล้านสี่ โอ้โหหมดไป สองล้านกว่า <laughs> ก็แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ สำหรับค่าตัวรถคันนี้แต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ โอเคผมว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและทำให้คลิปมันยืดยาวออกไปจนแบบไม่มี อะไรแบบเป็นสาระนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับไว้จะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเมื่อกี้ลิ้นแทบจะพันกันอีกแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากดูรถคันไหนอีกนะครับลองคอมเมนต์เข้าไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับหนักลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> โอเคเอาเป็นว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันถ้าอยากจะดูรถคันไหนเดี๋ยวผมจะหาเงินไปซื้อแล้วเอามา review ให้ดูกันนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย see you.